เปิดแชทลับโป๊ปธนวรรธน์หลังถูกสาวปริศนาว่อนภาพจับตาเรื่องจริงหรือตัดต่อ เรียกได้ว่านับเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่เนื้อหอมในหมู่สาวๆทั้งในและนอกวงการสำหรับโป๊ป ธนวรรธน์วัฒนภูติที่แฟนคลับต่างจับคู่ให้กับนางเอกในจอที่เพิ่งกลับมาโสดอีกครั้งอย่างสาวเบลล่ารานีแต่ทั้งสองก็ออกมาบอกว่าขอเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้นในตอนนี้โดยก่อนหน้านี้โลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปของพี่โป๊ปเมื่อครั้งที่ถูกนักข่าวจอไมค์ถามว่าถ้าเบลล่าไม่มีแฟนจะมีโอกาสจีบไหมซึ่งเจ้าตัวก็ตอบชัดเจนว่ากับเบลนี่เป็นพี่น้องเลยเป็นพี่น้องที่สนิทกันและคุยกันได้ทุกเรื่องซึ่งก็มีทั้งคนที่เข้ามาคอมเมนต์เชียร์โดยบอกว่าตอนนี้โสดแล้วจีบได้นะตอนนั้นคือตอบแบบให้เกียรติคนอื่นบางก็บอกว่าคลิปนี้นานหลายปีแล้วนะตอนนี้ความคิดก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ขณะที่บางคนก็เห็นด้วยกับพี่โป๊ปบอกว่ามิตรภาพจะยืนยาวมากกว่าแฟนอย่างไรก็ตามแม้ว่าตอนนี้สาวเบลล่าจะแปะป้ายโสดตัวโตแล้วเจ้าตัวก็ยังขอโฟกัสแค่เรื่องงานและครอบครัวไม่อย่างนั้นคงได้เห็นหนุ่มๆแห่ยื่นใบสมัครขอดามใจรัวๆอย่างแน่นอนและล่าสุดทำเอาหลายคนถึงกับฮือฮาเมื่อเพจ Facebook ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาเผยว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งโพสต์ข้อความลงโซเชียลว่าพระเอกหนุ่มชื่อดังโป๊ป ธนวรรธน์ทัก direct ข้อความมาหาในอินสตาแกรมแม้ไม่ได้ follow กันโดยหญิงสาวรายได้โพสต์ข้อความระบุว่าความสวยเป็นเหตุพี่โป๊ป DM IG มาและประเด็นคืออีฉันโพสต์รูปคู่สามีสรอนเต็มโปรไฟล์ไม่ได้กด follow กันทั้งคู่ด้วยนะแสบมากนะคุณพี่หมื่นขอโทษนะคะที่เกิดมาสวยเข้าตาพี่โป๊ปไม่ได้แอมฉันหรอกซึ่งเธอได้มีการแคปรูปโปรไฟล์หน้า IG ของโป๊ป ธนวรรธน์และแชทที่โป๊ปส่งอีโมจิรูปยิ้มไปให้มาเป็นหลักฐานแต่ล่าสุดได้ลบโพสต์ดังกล่าวได้ถูกลบออกไปจาก Facebook ของหญิงสาวรายนี้แล้วอย่างไรก็ตามงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆต่างจับตาไม่น้อยเลยทีเดียวพร้อมกับสงสัยว่านี่เป็นการตัดต่อหรือไม่ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามกันต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มโป๊ปได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานะหัวใจและเรื่อง plan แต่งงานในอนาคตโดยเจ้าตัวบอกว่าถ้าเจอคนที่ใช่แล้วอนาคตไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกอายุยังน้อยอยู่ยังมีเวลาอีกนานหัวเราะมีก็มีได้ถ้าเจอคนนั้นก็พร้อมที่จะอยู่กับเขาไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ใช่แล้วผมไม่อยากแต่งงานนะอยากอยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆมากกว่าถ้าเจอคนนั้นแต่ก็ไม่รู้ไงนี่คือความคิดตอนนี้อนาคตอาจจะแต่งก็ได้หรืออาจจะอยู่คนเดียวแบบนี้ไปจนแก่ก็ได้เรียกได้ว่าต้องรอดูอนาคตกันต่อไป